คลิปนี้จัดทำเพื่อให้ความรู้ทั่วไป ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและรับความเสี่ยงด้วยตนเอง
สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวใหญ่แบบใหญ่มากๆ ในวงการเทคโนโลยีมาเล่าให้ฟังกันครับ เป็นเรื่องการจับมือกันครั้งประวัติศาสตร์เลย ระหว่าง 2 ยักษ์ใหญ่อย่าง META กับ NVIDIA ซึ่งบอกเลยว่าดีลนี้อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าวงการ AI ไปเลยก็ได้ครับ คีย์เวิร์ดของเรื่องทั้งหมดในวันนี้อยู่ที่คำคำนี้เลยครับ Personal Superintelligence หรือถ้าจะให้แปลตรงๆ ก็คืออภิปัญญาประดิษฐ์ส่วนบุคคล ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟใช่ไหมครับ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะฮะ เพราะมันคือเป้าหมายสูงสุดที่ทำให้เกิดข้อตกลงมูลค่ามหาศาลครั้งนี้ขึ้นมา และมันอาจจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราไปแบบตลอดกาลเลยก็ได้ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 17-18 กุมภาพันธ์ 2026 วันที่ META และ NVIDIA เขาประกาศจับมือกันอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป้าหมายเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่แค่การทำธุรกิจธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นการพลิกโฉมโครงสร้างพื้นฐาน AI ของโลกกันเลยทีเดียว หัวใจหลักของดีลนี้ก็คือ META เขาทุ่มสุดตัวเลยครับ คือเป็นการลงทุนด้วยเม็ดเงินมหาศาล ในเทคโนโลยี AI ของ NVIDIA เพื่อเอามาสร้าง Data Center แห่งโลกยุคใหม่ ซึ่งมันไม่ใช่แค่โกดังเก็บข้อมูลนะ แต่เปรียบเสมือนการสร้างสมองกลอัจฉริยะขนาดยักษ์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อประมวลผล AI โดยเฉพาะเลยครับ ทีนี้คำถามคือ แล้วเบื้องหลังความร่วมมือครั้งใหญ่นี้ มันมีอะไรบ้าง เทคโนโลยีที่เขาซื้อขายกันเนี่ย มันล้ำขนาดไหน แล้วสเกลของข้อตกลงนี้ มันใหญ่โตแค่ไหนกันแน่ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ และนี่คือขนาดของดีลที่บอกเลยว่า น่าทึ่งมาก META ไม่ใช่แค่สั่งซื้อชิปนะครับ แต่การสั่งซื้อในระดับหลายล้านชิ้น ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหลายล้านชิ้นเลยทีเดียว แค่ตัวเลขนี้ก็บอกได้แล้วแหละครับว่า META เขาเอาจริงแค่ไหนกับการก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งในโลกของ AI แล้วใน shopping list ของ META เนี่ยมีอะไรบ้าง โอ้โห ขอบอกเลยว่าแต่ละอย่างนี่คือสุดยอดเทคโนโลยีของยุคนี้และยุคหน้าเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชิป AI รุ่นล่าสุดอย่าง Blackwell สถาปัตยกรรมแห่งอนาคตที่ยังไม่เปิดตัวอย่าง Rubin ไหนจะ CPU ตระกูล Grace ที่แรงสุดๆ ยังไม่พอครับ ยังมีแผนจะขยายไปใช้ Vera CPU ในปี 2027 อีกด้วย พูดง่ายๆก็คือ META กำลังสร้างสุดยอดกองทัพ AI ที่น่าจะทรงพลังที่สุดในโลกขึ้นมาเลยล่ะครับ แน่นอนครับว่าพอมีข่าวการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ออกมา ตลาดหุ้นก็ต้องมีปฏิกิริยาทันทีเลยใช่ไหมครับ เรามาดูกันดีกว่าว่านักลงทุนกับบริษัทคู่แข่งเขาว่ายังไงกับข่าวนี้บ้าง ภาพนี้มันชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ทันทีที่ข่าวประกาศออกมาปุ๊บ หุ้นของทั้ง META และ NVIDIA ก็พุ่งขึ้นสวนกระแสตลาดเลย สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนเชื่อมั่นในดีลนี้แบบสุด ๆ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ หุ้นของคู่แข่งอย่าง AMD กลับดิ่งลงสวนทางกัน นี่มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนเลยว่าตลาดมองว่าการจับมือกันครั้งนี้ จะทำให้ทั้งสองบริษัททิ้งห่างคู่แข่งไปอีกหลายก้าวเลยครับ และเพื่อการตอกย้ำความเชื่อมั่นเข้าไปอีกนะครับ สถาบันการเงินใหญ่อย่าง Stifel ก็ยังคงให้เรตติ้งซื้อสำหรับหุ้นของ NVIDIA แถมยังให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 250 ดอลลาร์อีกด้วย ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณดัง ๆ ไปถึงนักลงทุนทั่วโลกว่า นี่แหละคือหุ้นแห่งอนาคต แต่เรื่องทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องของเงินเงินทองทองหรือเทคโนโลยีล้ำๆนะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมามองภาพที่มันใหญ่กว่านั้นกัน ว่าจริง ๆ แล้ววิสัยทัศน์ระยะยาวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการลงทุนครั้งประวัติศาสตร์นี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และนี่แหละครับคือเป้าหมายสูงสุดที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กประกาศเอาไว้ Personal Superintelligence มันคือวิสัยทัศน์ที่จะสร้างระบบคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เพื่ออะไรหน่อยนะครับ ก็เพื่อที่จะมอบ AI ที่ฉลาดล้ำสุดๆ แล้วก็เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่รู้ใจเราไปซะทุกเรื่อง ให้กับผู้ใช้งานทั่วโลกนับพันล้านคน หลายคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าโห เรื่องมันใหญ่โตจัง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตประจำวันของเราล่ะคำตอบก็คือเกี่ยวแน่นอนครับ แถมยังใกล้ตัวกว่าที่คิดด้วย เพราะหนึ่งในผลลัพธ์แรก ๆ ที่เราจะได้เห็นกันเลยก็คือการยกระดับความปลอดภัยในแอปอย่าง WhatsApp โดยเขาจะนำระบบ Confidential Computing ของ NVIDIA มาใช้ เพื่อให้เรามั่นใจได้เลยว่าข้อมูลส่วนตัวของเราจะปลอดภัยขั้นสูงสุด เวลาที่เราใช้ฟีเจอร์ AI ต่างๆ ครับ สุดท้ายนี้อยากจะชวนให้ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่า ถ้าวันหนึ่ง เราทุกคนมีผู้ช่วย AI ที่ฉลาดกว่ามนุษย์ที่เก่งที่สุดในโลก อยู่ข้างๆตัว มันจะเปลี่ยนวิธีการทำงาน การเรียนรู้ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ของเราไปมากขนาดไหน นี่ไม่ใช่คำถามเพ้อฝันสำหรับโลกอนาคตอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคืออนาคตที่กำลังจะมาถึงเร็วกว่าที่เราทุกคนคาดคิดไว้เยอะเลยครับ